น้อง Butterbear collab กับเครื่องสำอางค่ะ ถอดได้อย่างนี้ เปิดออกมาแล้ว นี่ เป็นแบบนี้เลย เขาให้ช้อนส้อมมาแล้วก็เป็นจานน้องหมีเนย เออ น้องหมีเนยเป็นแบรนด์ขนมเนาะ ก็แถมจานก็ make sense อยู่ <laughs> ซึ่งในเซตนี้เป็นเซตเล็กนะคะ เขามีเซตใหญ่อีก ได้เครื่องสำอางที่ collab กับน้องหมีเนยทุกชิ้นเลย ทุกสีเลย อันนี้เป็นเซตเล็กนะคะ ก็จะได้เป็นอายแชโดว์หนึ่งสี แล้วลิปแท่งหมุนสองสีค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบว่าเหมือนน้องซิลิโคนนุ่มนิ่มมากเนี่ย นี่เขามีแปะสติกเกอร์การันตีด้วย วิวิเขามีกลิ่นเนยเนยเหมือนขนมปังเนยอะ วิหอม วิเพิ่งได้กลิ่นว่ะ บีบเพลินมาก อายแชโดว์ก็เพิ่งสังเกตนะ ตรงนี้เขาทำเป็นเหมือนแบบ เหมือนขนมปังปิ้งไหม น่ารักเนาะ ตรงขอบจะเป็นแบบบุ๋มลงไปเนี่ย อย่างเงี้ย จึง นี่คืออายแชโดว์ด้านในนะ จริงเขามีสองเฉดสีนะคะ แล้วอันนี้เราได้มาเป็นเบอร์ 1 นะ ปั๊มลายน้องหมีเนยน่ารักมาก เฮ้ย เนื้อดีกว่าที่คิดมากเลยอะเนื้อนุ่มแล้วก็สีชัด พอลองปาดไปแป๊บเดียวใช่ปะ สีมันไม่ต้องแตะเพิ่มเลยอะอันนี้คือปาดเดียวเห็นสีชัดมากเลย เนื้อนุ่มกว่าที่คิดมาก แล้วสีคือแบบว่าโทนพีช everyday ใช้ง่าย ได้แต่งแน่นอน เป็นลิปสองสีนะคะ แพคเกจจิ้งคือน่ารักมากแบบใจเจ็บปะ ใจละลายอะน่ารักมาก หลายรอบๆนะ นี่ ให้ดูเนื้อลิปเขานะคะ เนื้อลิปจะเป็นแบบเนื้อวาววาว melt melt แบบละลายละลายเลยอะให้ความเงาแบบเงาสุดๆอะสวยจริงๆ อยากลองทาให้ดูอะเป็นแบบสีชมพูค่อนข้างสดใสเลยนะวิชอบเนื้อเขาอะเนื้อเขาไม่มีความเหนียวความหนึบเลยสักนิด ว่าแบรนด์ Pink Bear เราเห็นพอสอจีนคือใช้กันแบบแทบทุกคนมีอะเอางี้ละกัน คือไม่ใช่แบรนด์แบบไก่กาอาราเล่อะไรนะเท่าที่เรารู้นะไม่ได้รู้ละเอียดนะ เป็นแบรนด์ที่ราคาน่ารักแต่คุณภาพดีอะคล้ายๆ feel แบบเหมือน 4U2 2P อะไรอย่างนี้ในบ้านเราประมาณนี้นะ อันนี้สี S12 ค่ะ เป็นโทนแบบว่าส้มอมน้ำตาล nude nude เลยอะแล้วแบรนด์ Pink Bear ค่ะ เราเห็นเขาอาจจะยังไม่ค่อยดังในไทยเท่าไหร่นะ เพราะว่าเหมือนเขายังไม่ได้แบบมาทำการตลาดอะไรในไทย สี S12 แบบผู้ดีพูดเพราะแบบ ราชนิกูลวิสีนี้สวยมาก นี่เรากดแยกมานะคะ เป็นแป้งพับนะ เรารู้สึกว่าเขาต้องตั้งใจทำให้เหมือนแบบคุกกี้อะไรอย่างนี้เนาะ เป็นแบบแป้งเนื้อ matte นะ เนื้อแบบนุ่มๆ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าไม่มีฝุ่นเลยอ่ะ ไม่ fall out เลยนะ อ่ะ แป้งเบอร์2นะ จะใช่เบอร์ฉันไหม เหมือนจะได้นะสีอ่ะ รู้สึกแบบเนียนๆ smooth smooth แบบ อุ้ย แบบกลืนไปเลยอ่ะ ก็เป็นจานแล้วก็ช้อนส้อมนะ ไว้กินแบบขนม วัสดุเป็นแบบพลาสติกอะเหมือนจานพลาสติกเลย แล้วก็เป็นสกรีนลายน้องเนยนะ ก็ไม่กล้าใช้อยู่ดีปะกลัวแบบว่าเท่าฟองน้ำล้างๆไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวลายน้องจะหลุดไหม น่ารักอะเก็บค่ะ เก็บเท่านั้น